ชูวิทย์ เล่าความในใจ แฉการเมืองหมดเปลือก เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการการเมืองที่หลายคนชื่นชอบและรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชาวไทยที่ล่าสุดออกมาระบายความในใจเปิดโปงวงการการเมืองทั้งหมดแถมทิ้งท้ายแบบแซ่บๆผมสั่งทีมงานของผมไว้เสมอว่าอย่าบอกชาวบ้านนะโว้ยว่ากูเป็นใคร หลายคนชื่นชอบอดีตนักการเมืองคนนี้กันเป็นอย่างมากเลยแหละครับสำหรับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรคและอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทยอดีตสมาชิกพรรคสู้เพื่อไทยและอดีตรองหัวหน้าพรรคชาติไทย ผู้ที่เคยอยู่วงการการเมืองมาอย่างโชคโชนหลังๆมานี้หลายคนแห่ถามถึงข่าวคราวของหนุ่มใหญ่รายนี้หลังจากไม่ได้อยู่วงการการเมือง โดยล่าสุดชูวิทย์ได้โพสต์ระบายความในใจโดยบอกว่า ชูวิทย์หายหัวไปไหนทำไมไม่ออกมาพูดเรื่องการเมือง มีคนฝากถามผมขอชี้แจงแถลงไขเบื่อการเมืองเรื่องกิเลสตัณหาเต็มทนละ หวังแต่อำนาจบารมีสรรเสริญเยินยอ ซอมบี้เดินล้อมหน้าล้อมหลัง อย่างที่โบราณเขาบอกไว้เป๊ะนายว่าขี้ข้าพลอย รัฐธรรมนูญก็คิดจะแก้เพื่อคงอำนาจไว้เท่านั้นหวังให้ได้ตำแหน่งเก้าอี้ในสภาไว้เพื่อรวมไปตั้งรัฐบาลประดับไว้บูชาให้ชาวบ้านยกมือไหว้และแดกงบภาษี ไปซื้อเบญจภาคีคล้องคอ สมองคิดได้แต่ด้าน negative ว่าจะทำลายคู่แข่งทางการเมืองยังไงหาได้มีเรื่อง positive คิดบวกไม่เป็น เพราะตกเลขตั้งแต่เด็ก ถึงทำประโยชน์ให้บ้านเมืองอย่างยั่งยืนไม่ได้สักที ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบหน้าฝน น้ำท่วมก็เดินสายทำเท่ อวดศักดาแจกถุงยังชีพพอหน้าหนาวก็แจกผ้าห่มพอหน้าแล้งก็ฝอยเรื่องผันน้ำให้ชาวนา หลอกไปวันๆให้ผ่านๆไป ทั้งที่จริง ประเทศไทยทุ่มเงินงบประมาณมหาศาลไปกับบูรณาการทางน้ำเป็นหลายแสนล้านตลอดระยะเวลา30 ปี แต่มีหมารุมแดกจนท้ายสุดยังได้แต่ทำลีลา ลิงหลอกเจ้าจวบจนปีพ.ศ. 2564 หามีอะไรเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งได้ จึงขอหันไปดูแลสุขภาพดีกว่าเป็นไหนๆวิ่งเช้าวิ่งเย็นเพราะอายุเพิ่งจะครบ60 ปีบริบูรณ์เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา วิ่งแล้วไม่ต้องคิดอะไรวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งจนกว่าหัวใจจะบอกว่าพอเถอะมึงพอได้หรือยังวะ ใครจำผมไม่ได้ ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะผมสั่งทีมงานของผมไว้เสมอว่า อย่าบอกชาวบ้านนะโว้ย ว่ากูเป็นใคร งานนี้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับ แล้วคุณผู้ชมจากที่ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ